เธอ ฉันมีข่าวดีจะบอก อย่าดังนะ อย่าดังนะ แรกแต่เดียวนะ ฉันน่ะซักกางเกงในให้ผัว พอจะเอาลงโคมเท่านั้นเลยเธอ ฉันเอามือจับจับดู ตกใจหมดเลยอะ ไอ้รอยแข็งๆ ไว้ ฉันก็เลยยกขึ้นแลนะเธอ เบี้ยทั้งเป้เลยอะ เบี้ยเป็นมัดๆ เลยอะเธอ มันอยู่ในกางเกงในผัวฉัน <laughs> ฉันมองซ้ายมองขวาไม่เห็นใคร ฉันก็ยัดใส่เสื้อในฉันเลยเธอ เสร็จโจร วันนี้เรามาฉลองแกงพะแนง เครื่องแกงใต้ผสมไปนิดนึง ผัดเครื่องแกงใต้กับเครื่องแกงพะแนง แล้วก็กะปิให้เข้าด้วยกัน แล้วก็ใส่หัวเท่ลงไปนิดนึง แล้วก็ผัดผัดผัดให้มันพอหอมหอม แล้วก็ใส่ผักนะเธอ แล้วก็ใส่กะทิ วันนี้อารมณ์ดี ทำเหมือนแกงพะแนงอะเธอ แต่ว่าเราอะใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไปหน่อยนึง เราอยากรู้สูตรทดลองว่ามันหรอยไหม เติมน้ำลงไปหน่อย อย่าให้มันข้นแรงเธอ ใส่เกลือ ใส่เกลือเม็ดอะเธอ ดอกเกลือ น้ำตาลปี๊บ แลมันพุ่งดี แล้วก็ใส่รสดี แล้วก็ปล่อยให้มันพุ่งสักนิดนึง แล้วก็ใส่กุ้ง ใส่ปลาหมึก เป็นไงล่ะเธอ วันนี้เราต้องฉลอง ดีใจดิเธอ ดีใจแรงนี่ ตัวสั่นดิกๆ ไม่แล้วนี่ ดีใจนี่ แล้วก็ใส่ผักถั่วลันเตาเด้ วันนี้เมนูพิเศษนะจ๊ะเธอ รวยรวย ฉันรวย วันนี้ฉันไม่ซื้อละเบอร์ แล้วก็โรยด้วยพริกแดงกับใบกรูด แล้วก็เสร็จแล้วเธอ นั่งยิ้มแต่ชวนแล้วจัน <laughs> ข้าวไม่ต้องกินก็อิ่มแล้ว น้องบ่าวว่ากินหรอย ถึงว่าน้องชายฉันว่ากินหรอยสูตรนี้ แต่ว่ามันอาจจะแลแปลกๆ สักนิดสำหรับคนที่ไม่ชอบเครื่องแกงเผ็ดใต้อะนะ